โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ครับช่อง NEWWY นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการ เล่นลูกซองควงกับลูกซองยาวนะก็ จะเล่นยากไหมจะทำอะไรยากไหมก็มาชมกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับ เรามาเอาปืนลูกซองก่อนที่ผมจะสอนคือ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดนะซองควงแล้วก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ซองยาวนะครับก็ เราสอนซองที่ใช้ประจำกันเลยซองควงนะครับซองยาวไม่ค่อยได้มีคนใช้นะครับก็ ให้ทุกคนรู้กันว่าซองเนี่ยเล่นยังไงนะครับลูกซองเนี่ยมันจะมีสองนัดนะครับ เนี่ยมันจะมีสองนัดนะครับก็ จริงได้แค่สองนัดแล้วมันก็ชักนะอ่า มันก็ชักอัตโนมัตินะก็ เรารู้เลยว่าเราจะเข้าโดดบวกแบบสองนัดแบบนี้มัน ถ้าเราแบบมันไม่ตายอ่ะเราก็ตายแน่นอนนะคืออันนี้อันนี้คือวัดไปนะห้าม ห้ามทำนะครับก็ เนี่ยแบบเนี้ยห้าม กระโดดเข้าไปวัดเลยเนี่ยมันก็อาจจะได้นะแต่ ถ้าไปแบบโดดไปเงี้ยเราเจอแบบสี่ตัว ก็จบนะ ก็ให้เราอะฝึก ฝึกก่อนนะครับก็ ฝึกยังไงนะครับเราจะมีการฝึก ทั้งเป็นสามขั้นนะครับสามขั้นนะครับก็ มาดูขั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับก็วันนี้วันเสาร์นะก็มีเสียงรบกวนขออภัยเหมือนเดิมเช่นเคยนะเพราะว่า เป็นวันหยุดเนาะอ่า ให้เราเนี่ยเรามาฝึกขั้นที่หนึ่งกันขั้นที่หนึ่งก็คือ ฝึก สแนปยิงนะครับ ใช่ครับขั้นหนึ่งคือฝึกสแนปยิงนะ คือสแนปเฉยๆอ่ะ อ่าแต่ลองฝึกให้ดูสองเม็ดนะ อ่าเราฝึกสแนปแบบนี้นะ โอเค อ่าให้เราฝึกแบบนี้ครับแบบเราฝึกจากข้อในเงี้ยเราก็ ฝึกม้วนตัวด้วยนะครับทำแบบนี้นะ อันที่สองคือฝึกม้วนตัวนะ อ่าอย่าเพิ่งหัดล่างนะ อันนี้คือเราฝึก ยิงเฉยๆนะไม่ต้องลากนะ เราฝึกแบบนี้ไปก่อนนะ โอเคเราฝึกแบบนี้ได้ครับขั้นที่สองอ่ะ ให้เรานะครับไป ฝึกม้วนตัวนะครับกระโดดยิงแบบนี้นะ ยิงไม่ต้องกระโดดยิงก็ได้ ฝึกม้วนตัวแล้วก็หัดลากหัวนะครับ อันนี้จะได้ใช้มากกว่านะ อ่าอันนี้คือขั้นที่สามนะ อ่าถ้าถ้าระยะไกลเราก็ลากหัวด้วยนะเพราะว่าการลากหัวมันทำให้ได้เปรียบนะแต่ถ้าลากไม่โดนก็เสียเปรียบนะ ให้ฝึกลากหัวให้แม่นก่อนนะอ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับสองควงนะก็ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะเพราะว่าปืนนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ ง่ายมากด้วยนะครับอ่าเราเรายิงหัวไม่เก่งเราฝึกแบบ สไตล์ไฮไลท์ไปก่อนนะอ่า เนี่ยฝึกฝึกสไตล์ไฮไลท์นี้ไปก่อนนะครับก็ ให้เรามาเอาซองยาวกันเลยนะเพราะว่าจะฝึกซองยาวกันนะก็ skin ลูกซองยาวที่ผมจะใช้นะก็คือ Dead Eye นะครับซึ่ง Dead Eye มันจะ มีห้านัดนะครับก็นั่นแหละนะครับสองนัดสองมีห้านัดนะ สอง อีโว สีแดงก็ห้านัดนะครับก็มันจะ เสียเปรียบตรงที่มันมีแค่ห้านัดนะครับ คือซองยาวเนี่ยให้ทุกคนรู้ว่ามัน จริงสามสามนัดเนี่ยมันบานแล้วนะครับให้เรา เนี่ยนัดที่สามมันจะบานนะ ตอนนี้ข้อเสียคือมันจะ ชักค่อนข้างช้านะครับก็ เนี่ยให้เรายิงสองนัด เรา ถ้าเรายิงนัดที่สามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยตั้งแต่นัดที่สามไปมันจะบานนะก็ ให้เรายิงแค่สองนัดนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ้ยมาแล้ว ฆ่าหมาทิ้งได้ไหมเนี่ย ซองยาวคือเราจะโดดเข้าไปวัดได้นะเพราะว่า ขออภัยครับหมาเห่า ก็มาฝึกกันต่อนะครับอ่ะเมื่อกี้ไปดูหมามานะหมามันเห่าครับก็ ลูกซองยาวเนี่ยเราจะโดดไปวัดได้นะเพราะว่าระยะประชิดเนี่ย เรากดค้างนะครับมันมันโดนแน่นอนอยู่แล้วนะ โอเคแบบระยะแบบชัดๆอะไรเงี้ยกดค้างได้เลยนะครับ แบบศัตรูยืนนิ่งอะไรเงี้ยกดกดไปเลยครับตายแน่นอนนะก็ อันนี้จะฝึกแค่สอง step นะ step ยิงไกลกับ step ยิงใกล้นะครับ step ยิงไกลก็คือ สองนัด snap นะ สองนัดสองนัดแล้ว snap นะ ประมาณนี้นะครับก็ อ่าอันนี้คือ step snap นะก็ step วัดก็คือ โดดเข้าไปวัดเลยนะครับ แค่นี้เขาน่าจะตายแล้วนะเพราะว่า เป้ามันบานมากนะ อ่าประมาณนี้นะครับก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ เราจะฝึกแค่สองปืนนะครับก็ คลิปหน้าเราจะมาฝึกอะไรกันดีนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนตั้งไอวอลกันนะก็ จะมาสอนตั้งไอวอลกันนะเพราะว่าเป็นเทคนิคที่จำเป็นต้องใช้มากนะ โอเคนะครับเรา มา จบคลิปกันเลยดีกว่านะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ให้ NEWWY ด้วยนะครับก็ คลิปนี้มีเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าคลิปหน้าน่าจะเป็นสอนตั้งไอวอลนะ ก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ทุกคนครับจุ๊บจุ๊บ